สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Around the World by CNN พบกับผมทศทศธรรมเปี่ยมสมบูรณ์นะครับ รายการของเรานะครับคุณผู้ชมครับจะนำเสนอเรื่องราวจากทั่วโลกให้คุณผู้ชมได้ฟังก่อนใครเลยนะครับ ข่าวสารของเราก็คือข่าวสารที่ fresh สด และก็อัปเดตที่สุด และก็ in trend ที่สุดสำหรับคุณผู้ชมนะครับ และก็มีที่นี่ที่เดียวครับ ทาง Mono ยี่สิบเก้า Motion Non-Stop Channel วันนี้ก็วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะไปพบกับข่าวแรกนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการเราได้ทาง Facebook Instagram และก็ Twitter ในการ search Mono ยี่สิบเก้า ที วี เอาละครับสำหรับเรื่องแรกที่ Around the World by CNN อยากนำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้ก็คือเรื่องของโรคครับ คุณผู้ชมลองคิดสิครับ โรคที่ผ่านมานะครับที่เกิดขึ้นบนโลกของเรามีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นโรค SARS โรคไข้หวัดนก โรคไข้หวัดใหญ่ปี สองพันเก้า และโรคที่เรายังไม่สามารถกำจัดได้ทุกวันนี้นะครับก็คือโรคเอดส์หรือว่าโรคมะเร็งนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ และโรคตอนนี้ที่กำลังทำให้หลายคนนะครับวิตกกังวลก็คือโรคอะไรคุณผู้ชมทราบใช่ไหมครับ ถูกต้องนะครับสำหรับใครที่ตอบว่าอีโบลาโรคอีโบลาก็เป็นโรคที่ตอนนี้นะครับเป็นปัญหามากเลยครับ ซึ่งมันได้เริ่มต้นนะครับคุณผู้ชมครับในประเทศไลบีเรีย กินีซีราลีโอน และไนจีเรียครับและก็ตอนนี้กำลังแพร่กระจายไปทั่วแอฟริกา และก็ได้พบเห็นล่าสุดนะครับคนไข้ในสหรัฐอเมริกา และก็ในประเทศจีนด้วยโรคอีโบลานะครับตอนนี้ก็ทำให้คนแอฟริกาติดเชื้อหลายพันคนแล้ว แล้วก็ทำให้คนเสียชีวิตอีกหลายพันคนด้วยครับ ทางนักวิจัยนะครับคุณผู้ชมครับและผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องโรคก็บอกว่ามันเกิดขึ้นจากหลายปัจจัย ปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือความที่ไม่สะอาดของหมู่บ้านในแอฟริกานะครับที่เป็นหมู่บ้านที่แออัดโดยเฉพาะในเมืองเวสต์พอยต์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของไลบีเรีย แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาก็คือความเฉื่อยและความช้าขององค์กรอนามัยโลกหรือว่า The World Health Organization ที่ได้เห็นว่าโรคนี้กำลังระบาด แต่ชะล่าใจไม่ยอมทำอะไรจนกระทั่งมันเป็นวิกฤตในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งตอนนี้เราจะไปดูความคิดเห็นของหลาย ๆ องค์กรดีกว่า รวมถึง World Health Organization ด้วยว่าทำไมถึงได้ชะล่าใจทำไมรอจนกระทั่งโลกมันกลายเป็นพาหะที่ร้ายแรงขนาดนี้แล้วค่อยมาทำอะไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปติดตามเรื่องนี้กันเลยครับ
ดรเดวิด นาบาโร แพทย์ชาวอังกฤษได้รับการแต่งตั้งจากสหประชาชาติให้เป็นผู้ประสานงานเกี่ยวกับวิกฤตอีโบลา เขามองว่าความพยายามกำจัดอีโบลาในขณะนี้ไม่ใช่การสู้รบธรรมดา แต่เป็นสงครามที่ทุกฝ่ายต้องจำเป็นร่วมมือกัน และทำงานกันอย่างหนักและมีประสิทธิภาพ ซึ่งคาดหวังว่าจะใช้เวลา หก เดือน จะสามารถบรรลุผลสำเร็จ แต่การทำงานดูจะล่าช้าเกินไปในความรู้สึกของนักวิทยาศาสตร์ชาวเบลเยียม ผู้ค้นพบเชื้อไวรัสอีโบลาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ปีเตอร์ ปีออส ซึ่งให้สัมภาษณ์ตำหนิบรรดาหน่วยงานต่างๆ เกี่ยวกับความล่าช้าจนผิดปกติ ของมาตรการรับมือการแพร่ระบาดของอีโบลาในรอบนี้ เขาระบุว่าองค์การอนามัยโลกเพิ่งจะมาตื่นเอาเมื่อเดือนกรกฎาคม ทั้งที่การระบาดได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่แล้ว ขณะที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญได้ออกมาเตือนช่วงต้นเดือนมีนาคม แม้ว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกได้แสดงความเป็นผู้นำออกมาแล้ว แต่มันก็ช้าเกินไป ส่วนสถานการณ์การระบาดของเชื้อมรณะอีโบลาทำให้เกิดมาตรการป้องกันในทุกรูปแบบ หนึ่งในนั้นก็คือการปิดกั้นเส้นทางแพร่ระบาดให้อยู่ในวงจำกัด และไม่ข้ามทวีปออกไป ล่าสุดสายการบิน British Airways ประกาศจะงดให้บริการเที่ยวบินสู่ไลบีเรีย และเซียราลีโอนต่อไปจนถึงต้นปี สองพันสิบห้า ตามถ้อยแถลงบอกว่าความปลอดภัยของลูกค้า ลูกเรือ และพนักงานภาคพื้นดิน คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก และจะมีการประเมินเส้นทางการบินนี้เป็นระยะระยะในอีกหลายสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึง ก่อนหน้านี้ British Airways ได้ประกาศงดเที่ยวบินสู่ไลบีเรียและเซียราลีโอนไปจนถึงเดือนกันยายนเท่านั้น ซึ่งโดยปกติ British Airways จะมีเส้นทางเที่ยวบินจากสนามบินนานาชาติฮิสโทรจากกรุงลอนดอน ไปยังกรุงฟรีทาวน์ของเซียราลีโอน สี่ เที่ยวต่อสัปดาห์ และมีเที่ยวบินเชื่อมต่อไปยังกรุงมอนโรเวีย เมืองหลวงของไลบีเรีย ทั้งนี้ผู้โดยสารที่จองตั๋วเครื่องบินของ British Airways ในเส้นทางดังกล่าวไปแล้ว สามารถขอรับเงินคืน เลื่อนวันเดินทางให้ช้าออกไป หรือเปลี่ยนเส้นทางการบินไปยังกานา เคนยา และไนจีเรียแทน ไวรัสอีโบลาซึ่งแพร่ระบาดรุนแรงที่สุด เป็นประวัติการณ์ในภูมิภาคแอฟริกาตะวันตก ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา ได้ฆ่าชีวิตพลเมืองในกินี เซียราลีโอน และไลบีเรีย ไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ราย
ก็เป็นวิกฤตที่สำคัญมากเลยนะครับ และก็หลายๆคนก็โทษองค์กรความองค์กรอนามัยโลก หรือว่า The World Health Organization เรียกย่อๆก็คือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับ นั่นก็คือ ดับเบิลยู เอช โอ ที่ชะล่าใจทำให้โรคนี้ได้ระบาดถึงขนาดนี้ แล้วก็ไม่รีบแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นครับ ซึ่งทางองค์กรอนามัยโลกก็คงไม่คิดว่ามันจะเป็นวิกฤตถึงขนาดนี้แต่อย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับ ทางตัวแทนของสหประชาชาติก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าสงครามต่อสู้กับอีโบลา คงใช้เวลาอย่างน้อย หก เดือนครับคุณผู้ชมครับ นั่นก็คือทั้งปีของ สองพันสิบสี่ นะครับ ก็ต้องคอยระวังโรคอีโบลาไปก่อน ส่วนเรื่องราวของโรคอีโบลาในปีหน้า เดี๋ยวค่อยมาดูผลสรุปอีกทีว่าสามารถกำจัดโรคนี้ได้ไหมครับ แต่เขาตั้งเป้าไว้เลยนะครับว่าไม่ต่ำกว่า หก เดือน และไม่เกิน หนึ่ง ปีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับสำหรับเรื่องราวต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเรากำลังจะพูดถึงกระแสของการเทน้ำแข็งบนหัวนะครับ หรือว่าที่เรียกกันอย่างเป็นทางการก็คือ Ice Bucket Challenge ซึ่ง Ice Bucket Challenge นะครับก็รณรงค์ให้คนเนี่ยครับบริจาคเงินถึงโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับ หรือว่าเรียกย่อๆก็คือ เอ แอล เอส ซึ่งองค์กรนี้นะครับได้เริ่มต้นในเมืองเล็กๆของบอสตันนะครับในรัฐแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐอเมริกา แล้วก็ดังไปทั่วโลกแล้วนะครับ ที่ประเทศไทยของเราก็มีการทำ Ice Bucket Challenge ด้วยนะครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ยังไม่ทำ Ice Bucket Challenge ผมท้าให้คุณทำเลยแหละครับคุณผู้ชมครับ แต่คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าตอนนี้ Ice Bucket Challenge มันดังไปทั่วโลกมากเลย และก็ดังไปที่ประเทศอินเดีย ประเทศอินเดียก็เปลี่ยนจาก Ice Bucket Challenge เป็น Rice Bucket Challenge นะครับ ก็คือการบริจาคข้าวแทนที่จะการท้าให้คนนะครับเอาน้ำแข็งราดอยู่บนตัว ซึ่งที่ฉนวนกาซาคุณผู้ชมทราบไหมครับว่า Ice Bucket Challenge ก็ไปถึงที่นั่นด้วย แต่กาซาก็มีการท้าทายที่ต่างออกไปครับ เขาได้เปลี่ยน Ice Bucket Challenge นะครับที่ใส่น้ำแข็งไว้ในถังเป็น Rubble Bucket Challenge ก็คือเอาซากของตึกและบ้านเรือนมาใส่ไว้ในถังแทนนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งคำว่า rubble นะครับก็คือเศษซากของตึก หรือว่าเศษซากของบ้านเรือนอาคารที่ได้พังลงมาครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งผมงงนะครับว่าการท้าแบบนี้เราต้องเอาเศษซากของตึกเนี่ยมาใส่ในถังและเทบนหัวหรือเปล่า มันคงดูอันตรายนะครับ ไหนจะหินปูนไหนจะตะปู เอามาเทไว้บนหัวมันจะยิ่งอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมไม่ใช่หรอครับ เพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมครับ Rubble Bucket Challenge คือการท้าแบบไหน มันจะประหลาดขนาดไหน ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับ Rubble Bucket Challenge ในฉนวนกาซากันดีกว่าครับ
Rubble Bucket Challenge ในฉนวนกาซาเป็นการนำเศษซากปรักหักพังจากสงคราม ไม่ว่าจะเป็นดิน หิน ทราย และเศษผงสกปรกต่างๆ มาราดตัว แทนการราดด้วยน้ำแข็งที่นิยมกันในทั่วโลกขณะนี้ นายไอมานอัลอาลู สื่อมวลชนวัย สี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นผู้คิดค้น Rubble Bucket Challenge เปิดเผยถึงแรงจูงใจว่า เขาต้องการทำบางอย่างเพื่อส่งข้อความให้ทั่วโลกรู้ ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในฉนวนกาซาตอนนี้ แต่ก่อนจะมาลงเอยที่เศษผงสกปรกอย่างนี้ เพื่อนเขาเคยแนะนำให้ใช้เลือด หรือแม้กระทั่งเศษกระสุนปืนด้วย ตอนนี้กระแส Rubble Bucket Challenge เริ่มเป็นที่พูดถึงในสื่อสังคมออนไลน์แล้ว อย่างแฟนเพจใน Facebook ก็มีคนกดไลค์ถึงหลัก สองพัน คนแล้ว นอกจากนี้ยังมีการตั้งแฮชแท็กใน Facebook และ Twitter ในชื่อ Dust Bucket Challenge และ Remain Bucket Challenge ด้วย แต่นายอาลูนผู้คิดค้นก็หวังให้กระแสไปไกลกว่านั้น เขาอยากให้คนดังระดับโลกอย่างดาราหรือประธานาธิบดีสักห้าคนรับคำท้าของเขาด้วย ขณะเดียวกัน Rubble Bucket Challenge ก็ไม่ได้เป็นกระแสใหม่เพียงกระแสเดียว เพราะยังมีผู้ที่คิดค้นอีกหนึ่งกระแสขึ้นมา นั่นก็คือ Rice Bucket Challenge หรือข้าวหนึ่งถัง โดยผู้ที่รับคำท้าไม่ต้องเอาข้าวสารมาเทใส่ตัวเองแต่อย่างใด เพียงแค่นำข้าวสารหนึ่งถังไปบริจาคให้กับผู้ที่ขาดแคลนเท่านั้น
เท่าที่ดู Rubble Bucket Challenge แล้วนะครับ มันก็เหมือนที่ผมพูดเลย เอาเศษของตึกแล้วก็อาคารที่พังมาเทไว้บนหัว นอกจากจะอาจเจ็บแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะมีตะปูอยู่ในนั้น ก็สกปรกด้วยครับคุณผู้ชม ซึ่งหลาย ๆ ที่นะครับเขาก็อยากแสดงให้ถึงสถานการณ์ของเขา ประเทศเขาหรือว่าฉนวนกาซาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีน้ำแข็งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าน้ำก็ขาดแคลน ถ้ามีน้ำแข็งหรือมีน้ำก็คงไม่เททิ้งง่ายๆหรอกครับคุณผู้ชมครับ แต่สิ่งที่มีเยอะแยะมากมายและปรากฏอยู่นะครับ ก็คือเศษซากของตึกและเรือนและอาคารนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับข่าวต่อไปนะครับ ก็เป็นข่าวที่สำคัญมากเลย เพราะว่าคุณผู้ชมเคยคิดจะซื้อบ้านไหมครับ แล้วรู้สึกว่าโอ้โหราคาบ้านมันแพงแพงใครจะซื้อไหว ไหนจะต้องผ่อนค่าบ้าน ไหนจะต้องผ่อนค่ารถ ไหนจะต้องผ่อนอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่วันนี้นะครับผมอยากนำเสนอที่ที่หนึ่งที่น่าอยู่มากเลย ก็คือหมู่บ้านกันจี้ของเกาะซิซิลีในประเทศอิตาลีครับ เขาได้ขายนะครับบ้านราคาเท่าไหร่ทราบไหมครับ เพียงแค่หนึ่งยูโรเท่านั้นเองครับ ใช่แล้วครับ แต่ละบ้านจะขายในราคาเพียงแค่หนึ่งยูโรเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากฟื้นฟูที่ดินตรงนี้แล้วก็หมู่บ้านนี้ให้มีประชากรกลับเข้ามาอยู่ มันเป็นเหมือนหมู่บ้านและก็เขตเล็กๆนะครับในเกาะซิซิลีของประเทศอิตาลี โอ้โหสำหรับคุณผู้ชมที่อยากซื้อบ้านในราคาถูกๆก็อาจจะย้ายไปอยู่ที่กานจี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเราไปดูกันดีกว่าว่าสภาพแวดล้อมของหมู่บ้านนี้เป็นอย่างไรบ้าง แต่ถ้าอยู่ในเกาะซิซิลีนะครับยังไงก็คงน่าอยู่ไปชมกันดีกว่าครับ
Gangi, a Sicilian village officially recognized as one of the most beautiful in Italy.
สภาเทศบาล เมืองกานจีบนเกาะซิซิลี ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอิตาลี ประกาศขายบ้าน ยี่สิบ หลังในชุมชนเก่าแก่ ซึ่งถูกทิ้งร้างบนเนินเขามาโดนี แต่สามารถมองเห็นทิวทัศน์ท้องทะเลได้อย่างชัดเจน ราคาหลังละ หนึ่ง ยูโร หรือราว สี่สิบสอง บาท รวมถึงบ้าน สอง ชั้นและ สาม ชั้นอีกจำนวนหนึ่ง ราคาตั้งแต่ สามร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ยูโร หรือราว หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบ บาท ไปจนถึง หกแสนสี่หมื่นห้าร้อย บาท โดยชาวต่างชาติผู้สนใจซื้อบ้านจากทั้งออสเตรเลีย ดูไบ สหรัฐ อังกฤษ และสวีเดน ต้องเดินทางไปทำสัญญากับสภาเทศบาลด้วยตนเอง และต้องจ่ายเงินมัดจำอีก ห้าพัน ยูโร หรือราว สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท แก่สภาเทศบาล เพื่อรับประกันว่าจะซ่อมแซมปรับปรุงบ้านให้มีสภาพสมบูรณ์ พร้อมเข้าอยู่ได้ภายในเวลา สาม ปีหลังจากการซื้อ และคาดว่าค่าปรับปรุงบ้านแต่ละหลังไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ยูโร คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท ส่วนชาวเมืองกันจีในละแวกใกล้เคียงไม่คัดค้านโครงการดังกล่าว แต่คาดหวังว่าชาวต่างชาติที่มาซื้อบ้านในชุมชนมาโดนีจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวในท้องถิ่นให้ดีขึ้น
อืม ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจนะครับ และก็หมู่บ้านที่นี่ก็น่าอยู่นะครับสำหรับใครก็ตามที่อยากมีบ้านของตัวเอง ในราคาเพียงแค่หนึ่งยูโรก็น่าสนใจเลย อาจจะเป็นบ้านหลังที่สองที่สามก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ในอนาคตเขตนี้อาจจะบูมขึ้นมาก็ได้นะครับ ควรลงทุนโดยเฉพาะราคาเพียงแค่หนึ่งยูโร เดี๋ยวผมต้องรีบบินไปที่กันจี้แล้วก็ไปดูสักหลังหนึ่งแล้วล่ะครับ และก็ถ้าเกิดอยู่ในเกาะซิซิลีนะครับไม่ต้องห่วงเลยเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงมากของประเทศอิตาลี ยิ่งเป็นของประเทศอิตาลีนะครับก็ยิ่งมีชื่อเสียงเข้าไปใหญ่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นที่ที่คนชอบไปนะครับใน top ห้า ของโลกเลยนะครับรองลงมาจากประเทศสเปนแล้วก็ฝรั่งเศสครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับและในช่วงหน้าผมยังมีเรื่องราวที่จะมานำเสนอคุณผู้ชม แต่ตอนนี้พักกันสักครู่และเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ครับ